ครับนี่คือถนนเลียบชายแดนนะครับ ไทยกัมพูชานะครับตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดไผ่พันนานะครับ อีกสิบหกกิโลเมตรนะครับ บ้านละลมช่องช่องสงำนะครับ ช่องสงำก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ช่องสงำอีกสามสิบสองกิโลครับผม นี่คือตัวอำเภอภูสิงห์นะครับอำเภอภูสิงห์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอภูสิงห์เป็นอำเภอที่ติดชายแดนไทยเขมรนะครับหรือว่ากัมพูชานะครับ ส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาจะพูดภาษากัมพูชากันนะครับแล้วก็ภาษาลาวแล้วก็ภาษาไทยนะครับส่วนมากภาษาลาวจะพูดไม่ค่อยได้นะครับ จะพูดเป็นภาษากลางภาคกลางเนาะ ครับนี่คือตัวอำเภอภูสิงห์นะครับ อำเภอไม่ใหญ่นะครับ มาดูบรรยากาศแถวชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับ ครับตรงไปก็จะเป็นชายแดนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากตัวอำเภอแล้วนะครับ นี่คือถนนหลวงหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าไปเสียมราฐหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลนะครับเสียมราฐ บรรยากาศดีมากๆครับ ตอนนี้ลมแรงนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ ครับบ่าวนาย studio นะครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงถนนหลวงนะครับติดชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่วัดไพพันนานะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศถนนหลวงไปก่อนนะครับ บรรยากาศถนนหลวง สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ อ่า ระหว่างภูสิงห์แล้วก็ช่องสะงำนะครับ ติดตามกันยาวๆเลยนะครับ ครับพี่พี่น้องครับคลิปนี้ผมเป็นคลิปเป็นคลิปที่พาชมถนนนะครับเด้อ ว้าว เขาติดแท่งบริเออร์ใหม่ครับ <laughs> สุดยอดครับ นี่คือบรรยากาศ ถนนเลียบชายแดนนะครับ ช่องสะงำนะครับภูสิงห์แล้วก็ช่องสะงำนะครับ ไปเสียมราฐหรือว่าในกัมพูชาก็จะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลนะครับ สองฝั่งทางก็จะมีต้นยางนะครับต้นยาง แถวนี้เขาจะปลูกยางก็ส่วนใหญ่แล้วก็ มันสำปะหลังนะครับ คลิปนี้เป็นการชมถนนนะครับเดี๋ยวจะ เปิดยาวๆนะครับ ครับถ้าเบิ่งบรรยากาศครับ หมู่บ้านติดชายแดนนะครับเนี่ย ชายแดนเขมรนะครับ อากาศดีมากครับ ถนนก็สวยนะครับ แต่ก่อนถนนไม่จะ ไม่ไม่กว้างขนาดนี้นะครับจะแคบนะครับ อีกสามสิบกว่ากิโลเมตรก็มีผาโกปีนะครับพญาโกปีนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาชมถนนไปก่อนนะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยว พอไว้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถนนหลวงหมายเลขสกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม ระหว่างภูสิงห์ไปช่องสะงำนะครับ